วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ ที่ ตอนแรกดิฉันก็ไม่เคยรู้ว่า คนเรา ต้องเรียนรู้การรักตัวเอง เพราะเท่าที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าการรักตัวเองนั้นเป็นโดยธรรมชาติที่เราทุกคนรักตัวเอง แต่จากประสบการณ์ที่ได้ เสวนาและได้คุยกับบางท่าน ที่บอกว่าเวลานี้สังคมเราเนี่ย ส่วนใหญ่ปัญหาที่เริ่มต้น มาจาก การที่คนส่วนใหญ่นั้นไม่รู้จักรักตัวเองว่าเป็นเช่นไร มันมีสาเหตุอยู่หลายประการ ประการที่สำคัญที่สุดก็คือการเลี้ยงดูตั้งแต่เล็ก บรรยากาศนั้นไม่เอื้อที่จะให้ เด็ก ได้รับความรักเท่าที่ควร จากการไม่สามารถจะได้รับความรักดังกล่าวทำให้เขานั้น ไม่สามารถจะรักตัวเองได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ น่าเศร้ามาก นะคะ ในขณะเดียวกัน เราไม่สามารถจะย้อนกลับไปสังอดีต หรือบังคับให้แต่ละครอบครัว พัฒนา ในสิ่งที่ควรจะเป็น ดังที่ควรจะเป็นร่วมกัน แต่ตอนนี้เราเมื่อได้เห็นปัญหาแล้ว เราจำเป็นจะต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาว่าทำอย่างไรที่เราจะหันกลับมารักตัวเองได้ อย่างที่ เราได้ทราบว่า คนหลายคนมักจะบอกว่าจงรักตัวคุณเอง หรือถ้าคุณไม่อาจจะรักตัวใครได้ ถ้าคุณไม่รู้จักรักตัวเองซะก่อน ฉะนั้นการรักตัวเองจะเป็นรากที่สำคัญมาก ในการที่จะเอื้อให้ เรานั้น หันมารัก ตัวเองและรักคนอื่นไปพร้อมๆกัน เพราะการรักตัวเองนั้นเป็นรากฐานในการที่เราจะมีชีวิตอยู่ ต่อไปอย่างสมบูรณ์แบบเพียงไร คำถามที่เราต้องถามก็คือว่าเราจะรักตัวเองได้อย่างไร และอะไรคือการรักตัวเอง พูดไปแล้วการรักตัวเองนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของจิตวิทยา ในการเอาตัวรอด โดยทุกคนต้องเอาตัวรอด แต่เวลานี้เราอยู่ในสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้น การรักตัวเองจึงกลายเป็นการเลือก การที่เราจะเข้าใจถึงความผิดพลาดของเรา ความเข้าใจในความสูญเสียของเราในชีวิต และความสามารถที่เชื่อมโยง ตัวเองกับชีวิต โดยที่เราไม่ต้องลงโทษ หรือเลือกข้างในการตัดสินตัวเราเอง เวลาที่เราอยู่ในสังคมเมื่ออะไรเกิดตามเกิดขึ้นแล้ว เราจะมีความโศกสลด และ มักจะ กล่าวโทษ ตัวเราเองหรืออะไรบางอย่าง ฉะนั้นการรักตัวเองนั้น แสดงว่า มันมีอิทธิพลอย่างยิ่งในการที่เราจะ เลือก ที่จะดำเนินชีวิตต่อไปเช่นไร มีการวิจัย นะซึ่งเวลานี้ในสหรัฐอเมริกาและหลายแห่งก็ได้วิจัยในเรื่องเหล่านี้ โดยช่างนักจิตวิทยานั้นทำงานหนักมากที่จะทำการวิจัย ว่าการรักตัวเองนั้นมีผลกระทบต่อ บุคคลนั้นๆอย่างไรบ้าง สิ่งที่ การรักตัวเองนั้นทำให้ความทุกข์ระทม ความกระวนกระวายใจหรือความเครียดของคนนั้นๆน้อยลงไป การรักตัวเองช่วยให้เขาสามารถจะก้าวพ้นความเครียดได้ สามารถจะมองโลก ในแนวใหม่ได้ ทำให้เขาเห็นว่าโลกนี้ไม่ใช่เป็นโลกที่เลวร้ายอย่างที่เราคิดว่ามันเป็น และเราสามารถจะสร้างโลกนั้นให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ เราสามารถจะสร้างพฤติกรรม ของตัวเราเองและส่งเสริมพฤติกรรมของคนรอบๆตัวเรานั้น ให้มีสุขภาพกายและใจให้ดีขึ้น คือโดยสรุปแล้วการรักตัวเองก็คือการมองตัวเองและปรับปรุง แก้ไข พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ด้วยเหตุนี้การรักตัวเองจึงสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการรักตัวเองนั้นทำให้เรามีชีวิต ได้อย่างมีความสุข ทั้งกายและใจ การรักตัวเองมีผลกระทบต่อการเลือกคู่ครอง การทำงาน และความสำเร็จในหน้าที่การงาน ตลอดจนการที่เราจะมีครอบครัวและเลี้ยงดูลูกของเราต่อไป อีกทั้งเรียนรู้ที่จะปฏิบัติต่อคนรอบข้าง และการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างไรบ้าง คำถามที่นักจิตวิทยามักจะถาม ว่าเหตุใด คนเราจึงขาดการรักตัวเองทั้งที่เรารู้ว่าทุกคนนั้นรักตัวเองทั้งสิ้น อย่างที่กล่าวแล้วว่าสังคมที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นมันทำให้เกิด ปัญหาในการพัฒนาการ นั่นก็คือ จากการวิจัยได้ค้นพบว่า เมื่อตอนเป็นเด็ก บางคนก็มีปัญหา หรือตอนที่กำลังเติบโตแล้ว ก็อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ส่งผลต่อ การขาดความรักตัวเองดังกล่าว National Association of Self-Esteem ได้ทำการวิจัย และศึกษาว่าปัญหาบางอย่างที่ได้ค้นพบและมีปัญหาก็คือ ปัญหาเรื่องเพศ ปัญหาเกี่ยวกับการดื่มน้ำเมา หรือยาเสพติด ปัญหาการทำร้ายตัวเอง โดยการรับประทานอาหาร หรือเสพในสิ่งที่ผิดพลาด เกิดความทุกข์ระทมแก่ตัวเอง ทั้งนี้สาเหตุดังกล่าวนั้น มาจากคนรอบข้าง ซึ่งเป็น สิ่งที่ หล่อหลอมคนคนนั้นต่อไปในอนาคต ยิ่งกว่านั้นแล้วอาจจะมีเหตุการณ์ที่โศกสลดเกิดขึ้นในชีวิต หรือการขาดตัวอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต สิ่งเหล่านี้กลายเป็นหัวใจที่ทำให้คนนั้นไม่สามารถจะพัฒนาหรือรักตัวเองได้ต่อไป และสำคัญที่สุดก็คือการขาดความรักตัวเอง ที่ นำไปสู่การมองตัวเอง ที่ตกต่ำ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสารมาก เพราะความรู้สึกดังกล่าวหาใช่ ข้อเท็จจริงไม่ เพราะเป็นการมองจากภาพพจน์ที่เขาได้สร้างขึ้นจากตัวเขาเอง ในเมื่อทุกคนเกิดมานั้นมีความสามารถมีศักยภาพในตัวเองที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่เกิด เพียงแต่ว่าภาวะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขานั้นทำให้เขาคิดว่านั้น เขามีความตกต่ำ ไม่สามารถจะสู้เพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างนั้นได้ และเป็นเรื่องที่น่าเศร้าว่าเราในสังคม เรามักจะมองคนจากฐานะ จากการศึกษา จาก อะไรอื่นที่เรา เลเบลไว้แล้วเราหามองคนคนนั้นจาก ตัวที่เขาเป็นไม่ ทั้งที่ตัวของเขาแต่ละคนนั้นภายในนั้น มีความละเอียดอ่อนมีความ สมบูรณ์แบบเท่าเทียมกันและมีศักยภาพ ที่สามารถจะพัฒนาได้เช่นกัน ฉะนั้น ได้มีการเสนอ การเรียนรู้ต่างๆที่จะส่งเสริมที่จะให้เรารู้ว่าเราควรจะรักตัวเองอย่างไร ประการแรก เราจะต้องรู้จักมองว่าเรารู้สึกเช่นไร เรามีความสำนึกตัวเองเช่นไรบ้าง ในอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เช่นความเศร้าความโกรธความวิตกกังวลความโดดเดี่ยวความว้าเหว่ความสุข และอื่น ว่าทำไมจึงมีความสำคัญและทำไมเราจึงรู้สึกสิ่งนั้นๆในขณะนั้น และเหตุผลอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดังกล่าว อันนี้เป็นสิ่งที่เอื้อให้เราได้รู้เกี่ยวกับตัวเองได้มากขึ้น นอกเหนือจากนั้นแล้ว ซึ่งการที่เรามีสติสำนึกรู้ หรือ being mindful เนี่ยซึ่งเป็นประเด็นที่ดิฉันพูดมาตลอด ตั้งแต่หลาย ตอนมาแล้วว่า เหตุใดเราจึงรู้สึกโศก ดีใจเสียใจหรือมีความสุข การค้นพบอันนั้นแหละคือการที่เรารู้ว่าเราเป็นคนเช่นไร ธรรมชาติเรานั้นเป็นเช่นไร เมื่อเราได้รู้ธรรมชาติของเราแล้วสิ่งต่อไปก็คือการยอมรับความรู้สึกของเรา เพราะความรู้สึกดังกล่าวนั้นไม่มีอะไรดีหรือเลวเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจมัน และรู้ว่าเราเป็นคนชนิดไหน ไม่มีอะไรผิดกับการที่เรามีอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะชอบอารมณ์นั้นหรือไม่ แต่ให้เรานั้น ใช้เวลา นั่งเฉยๆ เพื่อระลึกถึงอารมณ์ดังกล่าว และตรวจสอบถึงร่างกายเราทุกส่วน ถึงอารมณ์นั้นๆว่ามันอยู่ในส่วนไหนของร่างกายเรา และลองคิดดูซิว่า ถ้าคนที่ท่านรักมีความรู้สึกดังกล่าวนั้นท่านจะปฏิบัติต่อคนที่ท่านรักเช่นไร เมื่อเขารู้สึกแบบนั้น และนักจิตวิทยาได้มองลึกไปว่า เรามักจะปฏิบัติต่อคนที่เรารักแตกต่างไปจากการที่ เราหันมาช่วยตัวเอง เช่นเราจะช่วยคนได้เรารู้จักทำให้คนที่เรารักนั้นมีความรู้สึกที่ดีขึ้นได้ เมื่อเขารู้สึกไม่ดี แต่เมื่อเราตัวเองเรารู้สึกไม่ดีนั้น น้อยคนนักที่จะ ช่วยตัวเองให้รู้สึกดีกว่าเดิมได้ คนส่วนใหญ่มักจะกล่าวโทษตัวเอง ฉะนั้นเราจึงจำต้องมองตัวเอง และยิ่งกว่านั้นก็คือเราต้องเมตตาแก่ตัวเอง และรักตัวเราเองอยู่ทุกขณะ จากจุดนี้มันจะนำไปสู่ความสุขของเราในชีวิตต่อๆไป ข้อที่2จงให้อภัยตัวเอง เพราะการรักตัวเองนั้น ไม่ว่าอะไรก็ตาม เราควรจะให้อภัยตัวเอง ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร นี่คือประเด็นแรก และประเด็นที่2ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณต้องตัดสินใจที่จะให้อภัยตัวเอง เพราะเมื่อเรานั้นได้ตระหนักว่าความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้น เราต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นให้ถูกต้องขึ้นมาได้ หลังจากนั้น ให้คุยกับตัวเองที่จะช่วยให้ตัวเองสามารถก้าวต่อไป เพื่อให้เกิดการอภัยแก่ตัวเอง เกิดขึ้น ไม่มีอะไรในโลกที่มันเลวร้าย เพียงแต่เรามองมันเช่นไร และเมื่อเรามองมันเช่นไรแล้วเราจะก้าวต่อไปอย่างไร จากจุดที่เราอยู่ ให้ดีที่สุด แต่สิ่งสำคัญก็คือเมื่อยอมรับ และให้อภัย และสามารถจะก้าวต่อไปได้ ประการที่3เขาบอกว่า ให้รู้จักปฏิเสธผู้อื่น ถ้าเรารักตัวเองที่จะรู้ว่าอะไรนั้น มีคุณค่าแก่ตัวเรา เราจะต้องปฏิเสธคนที่มาขอร้องเกินขอบเขตที่เราตั้งเอาไว้ โดยการปฏิเสธว่าไม่ และถ้าหากว่า เขาได้ทำเกินขอบเขตเราก็ต้องรู้จักเลือก กระทำในสิ่งที่เสริมสร้างแก่ความรักของตัวเราเอง การปฏิเสธนั่นคือการยืนหยัด เพื่อ ป้องกันตัวเราเอง ต่อความรักที่มีต่อตัวเรา และประการสุดท้ายเขาบอกว่าต้องยอมรับการช่วยเหลือจากผู้อื่น ในต่างประเทศถือว่าการพบจิตแพทย์นั้นจะเป็นตัวที่เอื้อให้เราได้เข้าใจ แล้วก็ เข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ส่วนประเทศไทยนั้นเรามีคนที่จะเราไปปรึกษาได้เยอะแยะ เพื่อนฝูงที่รักเราญาติพี่น้อง ที่เราเคารพนับถือที่ปรารถนาดีต่อเรา นะ หรือบางคนก็ไปปรึกษา พระพุทธเจ้าพระต่างๆนะเพื่ออธิบายปัญหาที่ตัวเองมีอยู่ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ถ้าเรามีความสมบูรณ์แบบทั้งกายและใจ เราก็สามารถจะก้าวพ้น ปัญหาที่เรามีได้ หรือในการที่ดิฉันมักจะเสนอว่าการที่เราหันมานั่งสมาธิ หันมานั่งไตร่ตรองในสิ่งที่ได้เกิดขึ้น การที่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจ ในทุกๆบริบทของชีวิต ฉะนั้นถ้าเรามีสิ่งนี้ในตัวเอง นักจิตแพทย์ซึ่งมีงานล้นหลามก็ต้องไม่ถูกรบกวนจากเรา แต่เราสามารถจะเข้าใจตัวเราเองได้ หากเรามีความสามารถในการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ทำสมาธิทุกวันแล้วก็แผ่ความรักความเมตตาไปยังสรรพสิ่ง สิ่งเหล่านี้มันก็จะ ขจัดไปจากปัญหา ที่เราจะเกิดขึ้นได้ รอบตัวเรานะคะ ฉะนั้น เดนจะเชื่อว่าถ้าคุณสามารถจะก้าวพ้น สิ่งที่กีดขวางคุณ และทำให้คุณนั้น มีความรู้สึกที่เลวร้ายต่อสิ่งรอบๆตัวเรา สิ่งที่คุณทำได้ก็คือแผ่ความรักความเมตตาให้กับตัวเอง ให้เรานั้นมีความสุขกายสุขใจ รวมทั้งแผ่ความ เมตตาไปยังสรรพสิ่งที่กำลัง ดำเนินอยู่ที่มีความโศกสลด และน่าเศร้าในชีวิต การแผ่ภาวะของจิตที่เรามีต่อสรรพสิ่งนั้น มันจะทำให้เรานั้นมีความสุขและก็สามารถที่จะก้าวพ้นปัญหาของเราได้ดียิ่งขึ้น วันอาทิตย์นี้ดิฉันจะมาคุยในช่วง 4 โมงเย็น นะคะ หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะมีเวลา มาคุยและเสวนาร่วมกัน ถ้าใครมีคำถามก็เตรียมตัวถามได้ เราจะคุยกันประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไม่เช่นนั้นเราก็จะอยู่กันประมาณช่วงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจจะเสวนาด้วย อย่างเวลานี้เราไม่ได้บอกกันล่วงหน้า แต่ถ้าคุณสนใจที่จะตั้งคำถามมา หรือมีประเด็นอะไรที่คุณอยากจะ ตั้งขึ้นมาก็กรุณาเขียนมาได้นะคะ ทั้งนี้ ดิฉันมองเห็นว่าธีม หรือแนวโน้มที่จะก้าวต่อไปในอนาคตนั้นก็คือหันกลับมา สู่ การเข้าใจตัวเอง การพัฒนาตัวเอง เพราะว่าเมื่อเราพัฒนาตัวเองแล้วเราก็จะมีความสุข และก็นำความสุขมาสู่สังคมและโลกที่เป็นอยู่นี้ได้ ท่ามกลางความ รุนแรงของสงคราม และ ความทุกข์ทรมานของมวลมนุษย์ ที่บางคนนั้นตื่นขึ้นมาไม่มีบ้านอยู่ หรือ มีความทุกข์ระทมที่ต้อง ออก แยกจากกันจากคนที่เรารัก สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ หรือแม้กระทั่งเราที่มีอยู่ทุกอย่าง แต่เราขาดซึ่งความสุข เพราะเราไม่เคยรู้ว่าอะไรทำให้เรานั้นมีความสุข อะไรทำให้เราจิตใจของเรามีความ สบาย นะ และถ้าคุณอยู่ในองค์กรที่ต้องมีความแข่งแย่งกัน หารู้ไหมว่าศักยภาพของคุณนั้นคืออะไร และพัฒนาองค์กรของคุณได้อย่างไรให้ดีที่สุด นั่นก็คือปัญหาที่เราต้องแก้ไข คำถามที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเราจะทำอย่างไรที่จะรู้จักตัวเองและพัฒนาศักยภาพของเราภายในให้สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อเราจะมีความสุขในชีวิตอันนี้ นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีคำถามนะคะ ถ้าไม่มีคำถามดิฉันจะขอยุติ การเสวนาแต่เพียงแค่นี้ และวันอาทิตย์นี้เราพบกัน 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ กรุณาเตรียมคำถามไว้ด้วย สวัสดีค่ะ